อั่งถ่อก้วยขนมลูกท้อสีแดง ขนมไหว้มงคลของคนเชื้อสายจีนแต้จิ๋วลูกท้อพันปีของจักรพรรดินีสวรรค์ซีหวังหมู่ โบราณเล่าต่อกันมาว่านะครับว่าพระนางซีหวังหมู่เนี่ยได้มอบลูกท้อวิเศษให้กับพระเจ้าฮั่นอู่ตี้ฮ่องเต้มหาราชนะครับจำนวน 4 ลูกด้วยกัน ใครกินแล้วนะครับก็จะอายุยืนและแข็งแรง ซึ่งฮ่องเต้เนี่ยก็อยากจะแบ่งปันให้กับเหล่าชาวจีน แต่ด้วยลูกท้อวิเศษเนี่ยกว่าจะออกลูกได้ต้องรอนานถึง 3,000 ปี พระนางซีหวังหมู่เลยแนะนำว่าให้ชาวเมืองนะครับปั้นขนมเลียนแบบผลลูกท้อแทนได้สืบต่อกันมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นขนมไหว้ในวิถีชีวิตของคนจีนแต้จิ๋วก็จะพบเห็นอั่งถ่อก้วยอยู่ในทุกงานเลยนะครับรวมทั้งเทศกาลประจำปีต่างๆด้วยเช่นตรุษจีนสารทจีน เมื่อเสร็จภารกิจการเป็นของเซ่นไหว้แล้วนะครับอั่งถ่อก้วยก็จะกลายเป็นอาหารของคนในครอบครัวนั่นเอง เป็นอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายและจิตวิญญาณ เพราะคนจีนถือว่าเป็นขนมท้อสวรรค์แต่เพื่อนๆไม่ต้องรอจนถึงวันสำคัญนะครับถึงจะได้กินอั่งถ่อกล้วยกัน เพราะมันสามารถสั่งได้ ตามร้านกุ้ยช่ายบางเจ้านะครับก็จะขายอั่งถ่อกล้วยร่วมด้วยนะ อย่างเช่น ร้านสอกุ้ยช่ายสาขาพุทธมณฑลสาย 2 เขาทำสดใหม่วันต่อวันนะครับแต่ต้องสั่งล่วงหน้าก่อน 1 วันนะ เลือกได้นะครับว่าจะชอบไส้กุ้ยช่ายไส้ถั่วข้าวเหนียวหรือว่าเผือกนะครับขนมกุ้ยช่ายของเขาก็ไม่น้อยหน้านะครับแป้งบางไส้แน่นทุกลูก มาชิมอั่งถ่อกล้วยกันได้ที่สอกุ้ยช่ายสาขาพุทธมณฑลสาย 2 หรือสาขาใหม่นครปฐมกันนะครับ